รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงใกล้วาเลนไทน์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะใครที่ยังไม่มีคู่รู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจก้องเชื่อเหลือเกินว่าเราจะมีคู่กันแล้วค่ะเพราะวันนี้ก้องพาแขกรับเชิญสุดพิเศษหมอฝ้ายรัสรินมาบอกเคล็ดลับของการมูเตรูและสถานที่สุดศักดิ์สิทธิ์ค่ะวัดวิษณุสมาคมฮินดูธรรมสถานเทวสถานแห่งเดียวในไทยที่มีเทพฮินดูครบทุกองค์นะคะและปิดท้ายกันที่ร้าน Nice to Meet Yum ค่ะยำสุดจัดจ้านที่เผ็ดร้อนเหมือนความรักของพวกเราที่กำลังจะเกิดขึ้นไงล่ะคะ ตอนนี้นะคะก้องอยู่ที่วัดวิษณุค่ะแค่อยู่ข้างหน้านะคะก้องก็สัมผัสได้ถึงพลังงานดีๆความศักดิ์สิทธิ์สุดๆเลยนะคะเอ๊ะ คุณผู้ชมค่ะคนนั้นแต่งตัวเต็มมากเลยค่ะที่จะมาไหว้ไปถามวันนี้กันนะคะว่าทำไมต้องแต่งตัวเต็มขนาดนี้มาไหว้ที่วัดวิษณุแห่งนี้ค่ะเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะตายแล้วมาเจอคนสวยนี่เองนะคะอาจารย์ฝ้ายรัสรินนะคะ
สวัสดีค่ะ
The Magic Queen เลยวันนี้ตายแล้ววันนี้แต่งตัวซะสวยเลย
พี่ก้องมาทำอะไรคะ
ก็มาที่วัดวิษณุเพราะบอกว่าวัดแห่งนี้นะคะบอกก่อนเลยช่วงต้นปีนะคะเราก็ต้องมาไหว้เราไหว้เทพจีนแล้วก็ต้องมาไหว้เทพฮินดูบ้างนะคะก็เลยมาที่วัดวิษณุแห่งนี้แค่มาถึงก็สัมผัสถึงความศักดิ์สิทธิ์ถึงพลังงานเลยหมอฝ้ายไม่แต่งตัวเต็มขนาดนี้ครับวันนี้
ค่ะ ขอพระแม่ได้ค่ะ ก็เลยมาถวายใส่ชุดสาหรี
อ๋อ
อันนี้เคล็ดลับพี่ก้อง ถ้าอยากขอแล้วให้ได้นะ ต้องลงทุนหน่อย
อ๋อถ้าอยากจะขออะไรให้ได้เพราะที่วัดแห่งนี้นะคะมีเทพฮินดูหลายองค์มากๆเลยและถ้าเกิดขอได้เวลาขอได้เสร็จปุ๊บเวลามาไหว้กลับคืนเนี่ยให้ใส่ชุดอินเดียมาเลย
ใช่ แล้วแต่เราจะตกลงกับเทพแล้วแต่เราจะขอ้กับเทพค่ะ
โอ
จะบอกว่าฝ้ายเนี่ยแอบส่งให้อาจารย์
อ่า
บอกว่าลูกค้าเนี่ยมาขอวันที่ 27 มกรา
อ่า
วันที่ 31 มกราได้ผู้เลยพี่ก้อง
อ๋อไปซื้อที่ไหนเหรอ
นี่ไม่ต้องซื้อค่ะ เรามาด้วยจิตศรัทธาด้วยใจบริสุทธิ์เดี๋ยวฝ้ายเนี่ยจะแนะนำว่าเราจะขอยังไงให้ได้ผู้
เออ
แต่ทีเนี้ยผู้มันมีหลายแบบเนาะใช่ไหมมันมีทั้งแบบว่า
อืม เออ อ่า
กินกันขำๆ
อ่าหรือกินกันยาวเนาะ
ไม่ต้องเป็นแฟน ยืนยาวหรือขำๆ
เนี่ยทีมก้องมงคลก็กินกันเล่นๆขำๆอ่ะก่อนที่เราจะไปไหว้ขอพรกันดีกว่าหมอฝ้ายนะคะ
<laughs>
The Magic Queen พากล้องไปดูสถานที่ก่อนดีไหมว่าที่นี่มีที่ไหนบ้างเพราะที่เนี่ยใหญ่โตกว้างขวางมากเลยอันนี้เนี่ยไม่ใช่เทวาลัยจริงนะคะอันนี้คือกำลังปรับปรุงอยู่ใช่ไหม
ใช่กำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ แล้วก็ด้านขวาก็กำลังจะสร้างเทวาลัย
อ๋อซึ่ง
อยู่
จะอัญเชิญเทพเหล่านี้เนี่ยเทพทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่เทวาลัยนู้น
อ๋อไม่ใช่ค่ะ สร้างเพิ่ม
จะสร้างตรงนี้เพิ่มเหรอคะ
ใช่ค่ะ สร้างเพิ่มค่ะ แล้วก็อัญเชิญเหล่าทวยเทพตรงนี้
ที่อยู่ที่ตรงนี้
ไว้ด้านนู้นนะคะให้แบบว่าผู้ที่มีจิตศรัทธาได้ไปกราบสักการะ
โอ้ เห็นบอกว่าจะสร้างเป็นหินหมดเลย
ถูกต้องค่ะ
โอ
ที่นี่เนี่ย้เหมือนเป็นทะเลน้ำนม
โอ
จะเป็นหินอ่อนหมดเลยพี่ก้องข้างบนสวยมาก
้ อ้าวงั้นไปดูกันดีกว่าครับไปเลยค่ะไป
พี่ก้อง
มาถึงด้านในแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะไหนบอกฝ้ายแนะนำหน่อยเร็วเป็นใครบ้าง
อันนี้นะคะคุณมาโนดเป็นกรรมการนะคะ
มา ค่ะ
แล้วก็คุณดีพักค่ะ
ดีปัก ดีปักค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมาโนชดีปัก
เป็นผู้ดูแลฝ่ายกิจกรรมด้านการศาสนาแล้วก็ติดต่อกรมศาสนาเป็นหลักครับผม
ค่ะคุณมาโนชขาวัดวิษณุแห่งนี้มีความเป็นมาไงสร้างเมื่อปีอะไรยังไงคะ
ตามหลักที่จดทะเบียนนะครับปี
ครับ
2458 นะครับบรรพบุรุษของเราครับร่วมรวมกันมาแล้วก็ซื้อที่ตรงนี้แต่ทำเป็นสมาคมได้เพราะว่าต้องจดทะเบียนเพราะว่าวัดเนี่ยจะถือว่าสมบูรณ์แบบอย่างหนึ่งคือฝั่งนี้คือการไหว้ฝั่งนู้นคือสุสาน
กลางถนนจันทร์นี่นะคะ
ครับผม
ครับผม
ที่สร้างอันนี้นี่คือสร้างเหมือนปีพร้อมกับที่2458เลยป่ะคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้สร้างใหม่ครับผมประมาณสัก30
ไม่ครับ สร้างใหม่
ปีแล้วครับผม
อ๋อเดินไปดูเลยไหมคะ
มากกว่า30 กว่าปี
ได้ครับ
โอ้กี่ปีคะองค์นี้
อยู่มากับวัดตั้งแต่เริ่มแรกเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
พระแม่ศรีดาพระลักษมณ์แล้วก็พระหนุมานตรงกลางครับผมครับผม
และองค์บนคือองค์
พระวิษณุพระ
พระวิษณุกับ
อ๋
แม่ลักษมี
พระแม่ลักษมี
อผู้แก่ละเอียดสวยนะคะ
ครับผม
ใช่สวยงาม
ประมาณกี่ปีคะร้อยกว่าปีได้ไหม
ก็
ไอ้พวกนี้แกะอะไรมาจากเมืองชัยปุระจากอินเดียหมด
30 ปีได้ครับ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดเรามาที่วัดวิษณุแห่งนี้ต้องไหว้องค์กลางนี้ก่อน
ไหว้พระพิฆเนศก่อนครับ
อ๋อพิฆเนศ
ไหว้พระพิฆเนศด้านนู้นค่ะ
เริ่มจากฝาพระพิฆเนศก่อน
ครับ
คุณมโนชขาอันนี้คือองค์เสด็จพ่อพิฆเนศ
ครับผม
ที่เราต้องมาไหว้
ไหว้ก่อน
จุดแรกเลย
จุดแรกเลย
ทำไมต้องไหว้จุดนี้เป็นจุดแรกคะ
ตามหลักฮินดูเนี่ยคือทุกอย่างต้องเริ่มต้นจากพระพิฆเนศก่อนและทุกอย่างมันจะไม่มีอุปสรรคใดๆในชีวิตขึ้นมาทันทีไม่ว่า
อ๋อขอให้สำเร็จก่อน
หน้าที่การงานทุกอย่าง
ครับผม
ตอนนี้มาถึงถ้าเกิดใครมาที่วัดแห่งนี้แล้วหมอฝ้าย
ค่ะ
มีพราหมณ์
มีอาจารย์พราหมณ์มาทำพิธีให้
ครับผม
อาจารย์ชื่อ
อาจารย์ฮาริโอมครับผม
มาจาก
อินเดียครับผม
นี่ก็ import เข้ามาเหมือนกันครับ
อินเดียเลย
พาราณสีครับผม
import เข้ามา import เชิญเข้ามา import
พาราณสีพาราณสีครับผม
พาราสีอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยนะคะมา โอม
โอม กัง
กัง
กนปตเย
กันนปเต นะมหา
นะมหา
เสร็จแล้วไปยังไงต่อครับคุณมาโนชขาคุณดีบัก
เดี๋ยวพราหมณ์ท่านจะพาไปที่องค์พระแม่ต่อผมเริ่มต้นแล้วก็ไปรับดูใกล้ๆ
ต่อองค์ที่สองจุดที่สองของพระแม่อุมา
พระแม่
ใช่ครับ
อุมา อันนี้คือทำอะไรกันอยู่คะนี้
ทำพิธีครับทำพิธีพระแม่ดุรกานะ
อันนี้มาที่พระแม่อุมา
พระแม่อุมาปังสุรคา
เป็นจุดที่สองนะคะซึ่งทำไงต่อครับพราหมณ์
ใช่ครับ
โอม
โอม ศรี
ศร
สี
ี
อุมา
อุมาศรี
อุมาสี
ดุรกา
ดุลกา
ดุรกา
เดวี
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 นะมหา
นมหา
นามหา
ขอเชิญเปิดประสบการณ์ The Grand Moment ภาคกลาง ตักบาตรเพ็ญพุธ พระอุปคุตเที่ยงคืน สะดือทะเลแห่งเดียวของประเทศไทย ที่อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเที่ยวเมืองสามอ่าวเก้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ 11 กุมภาพันธ์นี้ ณ วิหารหลวงปู่อุปคุตอรหันต์เจ้า ตรงข้ามสะพานสรานวิถี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สุขทันทีที่เที่ยวภาคกลาง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ไปต่อที่ไหนกันต่อคะ
ตาม
เจอนู่นเลย
หนุมานครับ ของเราก็คือว่าตามพระพิฆเนศเสร็จแล้วพระแมวมารอันดับที่3ก็คือพระหนุมานแต่อันนี้เป็นตามหลักของเรานะครับ
หนุมานนี่จะขอเรื่องอะไรหรือช่วยเรื่องอะไรคะ
จะมัง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมด
ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
สุขภาพแข็งแรง
ใช่
หนุมานนี่ปราบหมดเลยนะคะเราทำสวดขออะไรไหมคะอันนี้พราหมณ์อีกท่านหนึ่ง
ครับผม
ใช่ครับ
มี2-3ท่านเดี๋ยวแนะนำไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ
โอ
โอม
ศรี
ศรี
หนุมเต
หนุมเต
นมห
นามหา วนตามเข็มนาฬิกาแล้วก็
ไม่เห็นว่าเป็นเคล็ดลับนะคะ
เป็นเคล็ดลับ
มาดูกันเสร็จแล้วไปองค์ไหนต่อคะ
พระรามแม่
เจอเลยครับ
องค์นี้
อินทรี
องค์นี้คือพระราม
พระแม่สีดา
อันนี้ขอเรื่องอะไรคะเกี่ยวกับเรื่อง
การ อยู่ในศีลในธรรม แล้วอยู่กับคนยังไง ดูแลลูกน้องได้ยังไง
บริวาร
บริวาร
อยากจะขอเรื่องเกี่ยวกับลูกน้องเรื่องต่างๆก็
ขอทางธุรกิจ
ท่านเลย
ขอท่านเลย
นะคะโอเค
โอม
ศ
ศรี
ราม
จันทรายะ นามหาแล้วยังไง
ต่อไปคือองค์นี้
ที่ไหนองค์ไหนต่อองค์นี้เลยองค์ประธาน
ก็คือองค์พระวิษณุและก็พระแม่ลักษมี
ครับผม
ขอด้านอะไรคะขออะไรไหมคะ
รักที่เหมือนพระแม่ลักษมีกับพระวิษณุพระนารายณ์
ความรักที่เหมือนพระแม่ลักษมีกับพระนารายณ์คือรักกันยั่งยืนช่วยกันทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง
ครับผมถ้านับถือพระวิษณุก็เท่ากับได้พรจากพระแม่ลักษมีไปความเปรียบเสมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน
ใช่
ควบคู่กันไป
ความรักที่แบบยั่งยืนของท่าน
โอ้สาธุชอบมาก
เชิญข้างหน้าเลยครับ
เชิญข้างหน้าเลยครับ
เอาข้างหน้าเหรอคะ
ข้างหน้าเลยครับ
คุกเข่า
ครับผมปกติ
โอ
โอม
ศรี
มหา
ลักษมี
นามหา โอมศรี มหา วิษณเว นามหา เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสร็จจากองค์นี้แล้ว
โอเคครับอีกอันหนึ่งครับผมทางคุณหมอป้องเนี่ยเวลาไม่มีดอกไม้
ไปไหน ต่อ
ค่ะ
สามารถถวายต้นใบกะเพรา
กะเพรา
ค่ะ
ถือว่าเป็นใบที่พระนารายณ์พระวิษณุหรือพระรามเนี่ยท่านจะโปรดมาและชอบมากที่สุด
เอามาจากบ้านก็ได้
นำจากบ้านก็ได้
มีไหมคะ
ไม่เราจะไม่ทำเชิงพาณิชย์ครับผม
มาเอง
นำมาเองก็ได้ครับผมถวายเลยครับผม
เอ้าอุ๊ยตายแล้ว
ขอสิริมงคล
แบ่งกันไหม
พี่ก้องถวายเลย
คนอินเดียเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ถวายเหมือนกันไหมคะ
ครับผม
ถวายเหมือนกันครับมาเหมือนกันเหมือนกันครับผม
เสร็จจากองค์นี้เสร็จปุ๊บมาต่ออีกองค์หนึ่ง
พระ
พระกฤษณะนี่เรื่องอะไรคะ
ความรักแห่งความหลากหลายครับผม
พระกฤษณะนี่เกี่ยวกับความรัก
ครับผมพระวิษณุกับพระแม่ลักษมีแต่ขอนี่ขอทางนี้ครับ
ขอทางนี้แต่ขอให้ได้แบบนั้น
นั้น
ขอองค์นี้เพื่อให้ได้แบบ
แบบ
ให้คู่แบบนั้น
โอ้ยงั้นขอเลยสิคะ
ขอเลยครับ คุณก้องขอได้เลยครับ
ค่ะ
โอม ศรี ดาธา กฤษณายะ นามหา
ก็มาต่อกันที่องค์พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ครับผม
ก็คือกราบขอพรให้เราร่างกายแข็งแรงมีความสุข
ได้ครับผม
ถูกไหมคะอ่ะมา
ทำดีได้ดี
มาค่ะ
ทำดีได้ดี
ทำดีได้ดี
โอม
โอม
โอม สี บุตดา เดวายา นามหา
วันนี้อิ่มมากแล้วฉันชอบมากตอนที่มาไหว้จุดต่างๆรู้สึกได้รับพลังขององค์เทพต่างๆเดี๋ยวให้อาจารย์พราหมณ์ให้อวยพรกับคนไทยหน่อยได้ไหม
ขอบคุณยาสิบาดี
ॐ स्वस्त्यस्तु ते कुशलमस्तु चिरायुरस्तु गोवादिहस्ति धनधान्य समृद्धिरस्तु शत्रुक्षयोस्तु निजपक्षमहोदयोस्तु।
เขาบอกอยากขอให้อยู่เป็นร่มเย็นเป็นสุข
ผู้ชมก็จะต้องมีทุกคนนะคะอย่าลืมถ้าเกิดจะมาวัดวิษณุแห่งนี้ได้เปิดทุกวันอะไรบ้างคะถึงกี่โมงกี่โมงถึงกี่โมง
มา เวลา
ตั้งแต่6 โมงเช้ายันถึง2 ทุ่มครึ่งครับเราแนะนำให้ว่า2 ทุ่ม
ก็คือ6 โมงเช้าถึงเที่ยง
เที่ยง
แล้วก็บ่ายโมงถึง 2 ทุ่ม
บ่ายโมงถึง 2 ทุ่ม
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดมาอย่าลืมเอาใบกะเพรามาด้วยนะคะ
ข้างบนใบกะเพราข้างล่างใบมะตูมครับ
เดี๋ยวดูข้างล่างกันนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับคุณมโนดนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
พราหมณ์ทั้ง 3นะคะให้เราวันนี้โอ้ขอบคุณค่ะคุณดีปักนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก หมอฝ้ายถามหน่อยมาไหว้เสร็จแล้วที่นี่นะคะอยากขอเคล็ดลับให้คุณผู้ชมนิดนึงถ้าอยากมีหลัวเร็วๆหรือมีหลัวดีควรจะขอยังไง
ค่ะ เขาบอกว่าเวลาเราเดินเข้าถึงวัดเนี่ยให้เราเคาะระฆังก่อนเลยอันดับแรกค่ะเป็นการแท็กทายหลังจากนั้นเราไหว้ตามจุดที่เราถ่ายกันไว้เนาะพอไหว้เสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ก้องอยากจะได้แฟนเป็นแบบ
เอาดีๆอ่ะ
เอาดีๆให้ขอกับพระวิษณุ นี่เบาๆแบบนี้ถูกต้องมากและเคล็ดลับเลยนะพี่ก้องขอคน
ค่ะ
support ขอกัลยาณมิตรให้ได้เร็วๆ
อ่าอ่า
พี่ก้องเห็นที่พราหมณ์แจกไหมคะจะเป็นแจกแอปเปิล
อ่า อ่า
แจกน้ำดื่มถ้าพี่ก้องได้พี่ก้องบอกท่านเลยว่าเดี๋ยวก้องจะนำแอปเปิลมา1ลังมาถวายและให้อาจารย์พราหมณ์แจกกับลูกค้าทุกท่าน
แล้วบอกเมื่อกี้ไม่ได้บอกอ่ะ
ที่มากราบสักการะก็พี่ก้องรีบไหว้ไม่ยอมฟังแบบว่า trick ใดๆเลยค่ะแล้วยังไม่พอถ้าพี่ก้องอยากเจอลูกน้องหรือลูกค้าที่มีน้ำใสใจจริงให้เอาน้ำดื่มแบบนั้น
เออ เออ
เป็นแพ็คนะพี่ก้อง
มาแจก
มาแจกเลยเนี่ยเขาแบบต้องการมากๆอันนี้คือ trick เล็กๆค่ะ
ไปขอเลยค่ะ
ไปขอกันค่ะ
ไฮไลท์ที่สุดที่มาที่วัดวิษณุก็คือองค์ศิวลัยศิวลึง
ศิวลึง
ศิวลึงอยู่ในศิวลัยเนี่ยครับผมถูกต้อง
ศิวลึง
องค์ศิวลึงองค์นี้เก่าแก่แค่ไหนคะ
เกือบจะ100 ปีครับ
เป็น100 ปีแล้วมาขอที่เชื่อเป็นไฮไลท์สุดท้ายที่เป็นเคล็ดลับสุดๆต้องมาที่นี่
ที่นี่ครับผม
ใช่
ครับผม
โอ
ใต้ต้นโพค้รับผม
พี่ก้องรู้ไหมว่าที่อินเดียเนี่ยเวลาเขาไหว้พระศิวลึงนะใบนี้ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าใบ
ใบมะตูม
ต้องแบบอุดมสมบูรณ์ด้วยนะ
นี่ไง
ห้ามขาดแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณโชคดีคุณได้ใบประตูมเนี่ย5 แฉกแล้วมาไหว้นะจะสำเร็จ
นี่กี่แฉก
3
มาโอเคครับผม
หาไม่ได้ไง
หายากครับ
ขอทุกอย่างได้เลยความสำเร็จชัยชนะ
ไปเลยค่ะไปการร้อนเงินเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เชิญครับ
Star Market Sharing the Love อร่อยลิ้นกินเพลิน เดินช็อปในเทศกาลแห่งความรัก ชวนสัมผัสบรรยากาศสุดพิเศษกับร้านค้าจากเหล่าซูเปอร์สตาร์และนักข่าวบันเทิงมากมาย พร้อมกิจกรรมสุดประทับใจ ที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจไปกับการให้ โดยรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธินาถะ 13-16 กุมภาพันธ์นี้ ชั้น G เซ็นทรัลพระราม 3 มาช็อป มากิน มาชิล และร่วมสร้างความสุขในเทศกาลแห่งความรักไปด้วยกันนะคะ มากินข้าวกันต่อ อ้าวถึงแล้วร้านอยู่ตรงนี้เองน้องฝ้ายนี่ค่ะ
โอ้ยร้านนี้เหรอคะ
Nice to Meet ยำนะคะ อยู่ที่ซอยจันทร์43 เดินเข้ามาประมาณสัก
50 เมตร
นิดเดียวนะคะเขาบอกว่าอร่อยมาก ๆ เลย เป็นร้านยำสุดจี๊ดโด่งดังมากในโซเชียลน้องฝ้ายค่ะ และบอกก่อนนะคะ ว่าเผ็ดเด็ดร้อนแรงไม่แพ้เรื่องความรักแน่นอนจากที่นี่ อร่อยรสแน่ๆเลยค่ะ ไปค่ะไป มาแล้วค่ะ มาเจอกับเจ้าของค่ะ น้องฝ้ายค่ะ น้องเบนซ์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
เจ้าขอังและหุ้น
บ
ะ
ส่วนเอาขอสักหุ้นส่วนหน่อยค่ะ เจด้าเป็นเจ้าของกับน้องเจด้าหุ้นกันกี่คนในร้านนี้
ค่ะ
สองคนครับ
สองคนสองคนนี้
ใช่ใช่สองคน
เป็นเพื่อนตั้งแต่เรียนหนังสือเลย
ใช่ครับ
กินมาพร้อมกัน
กินพร้อมกัน จะว่าอย่างนั้นก็ได้
กินอะไรก่อนพี่ก้อง กินกินกิน
<laughs> ใครกินเก่งกันสมัยเรียนมัธยม
อ๋อต้องเป็นคนนี้แน่นอนอยู่แล้ว
โอเจด้า
<laughs>
แล้วมาเปิดร้านแม่ทุยยำได้ยังไง
จริงๆคุยกับเพื่อนตอนเรียนใกล้ๆจบอะครับว่าอยากจะทำร้านหมูกระทะด้วยกันแต่ว่าพอเพิ่งเรียนจบอะมันใช้เงินทุนค่อนข้างเยอะบวกกับตอนนั้นร้านยำก็เริ่มบูมมากอะไร
อืม
อ่
เงี้ยครับ
เออ
ก็เลยอ่ะลองทำยำกันดูดีกว่า
า
เออ
ใช่ก็เริ่มจากร้านเล็ก
ร้านนี้นะคะบอกก่อนนะ Nice to Meet ยำเนี่ยอยู่ตรงนี้ดังในโซเชียลมากๆเลย
ค่ะ
อยู่ตรงไหนบอกจุดหน่อย
ๆร้านของเราอยู่ซอยจันทร์43ครับเข้ามาจากปากซอยขวามือครับแค่180เมตรเท่านั้น
อืม
ที่นี่คนจะสั่งเยอะนะเขาดังในโซเชียลมากช่วงป้ายขา
ใช่ค่ะเขาดังเรื่องแบบว่า Grab LINE MAN มารอเลยนะพี่ก้อง
อ๋อทำดังขนาดเนี้ยเธอจ้างคนมารอเหรอ
ใช่ไหมคะ เออ
ไม่ได้จ้างครับเรื่อยๆเรายังเลือกของเองเสมอมาตลอด6ปีที่เราไปซื้อของ
คิดว่าจุดเด่นของร้านนี้แตกต่างยังไงเบนซ์ ร้านไหนถ้าเปิดเยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องอร่อยไม่อร่อยปีเดียวก็ไปแล้ว
แล้วปลาร้าเลิศยังไงคะ
เอ่
เออ
เป็นเพื่อนเป็นคนเลือกว่าอันเนี้ยดีครับแล้วก็พาสเจอร์ไรซ์แน่นอนก็คือสะอาดปลอดภัย
เออ อ่า
เพื่อนที่กินเก่งๆกันเหรอ
แล้วก็หอมโอ้มากเก่งมาก
เจด้าเจด้า
ใช่
เขาบอกว่าของน้องเนี่ยร้านของน้องนะหมูทอดอร่อย
จุดขายเราคือแบบว่าเด่นมากเรื่องหมูทอดเตาถ่านใช
อ่านี้เองคืออัน่นี้อร่อยยังไงบอกซิพี่จะลองกินดู
เนี่ย
เราคัดหมูมาแบบดีมากเลยครับแล้วก็วิธีการทอดก็ทอดแบบใส่ใจ
อ่ะน้องฝ้ายมา
อ่าคุณค่ะ
ใช่กระเทียมอยากให้ลองชิมกระเทียมดูกระเทียมอร่อย
อ่าได้แน่นอนเดี๋ยวชิม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะพี่
ครับ
แต่กินกระเทียมไปเดี๋ยวปากพี่จะเหม็นหรือเปล่าเดี๋ยวพี่เกิดไปมาทำไง
ก้อง อ่ะ
ไม่โอ๊ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีลูกอมมีลูกเอง
มีแปรงฟันได้เดี๋ยวนี้ อันนี้คือย่างเตาถ่านเหรอคะ
เกิด
จริงๆเมื่อก่อนอะเตาถ่านครับแต่ว่าปัจจุบันด้วยพอเราย้ายมาร้านแบบเนี้ยมันใช้เตาถ่านไม่ได้แต่ยังมั่นใจความอร่อยอยู่เดิม
อ๋อ อืม
เออ
อืมน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมันไม่ได้แข็งแข็งอ่ะมันมีมัน
หมูดีเนาะป้าเนาะเจด้ากระเทียมโทนรสมากๆนะ
อ่ะต่อ
มากเลยครับยำกุ้งก็ได้ครับเป็นกุ้ง two-tone คือบางครั้งลูกค้าเราแบบอยากทานทั้งกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกเราก็จะมีตัวเลือกให้มีทั้งสดแล้วก็สุก
นี่
อืม
เพิ่งมาจากตลาดเมื่อเช้ามืดเลยครับ
คือถ้าซื้อปกติก็อย่างนี้เลย
อย่างนี้ฮะขายอย่างนี้
ไซส์นี้เลย
ไม่จกตาน้ำปลาร้าเป็นไง
ไม่เหม็น หอม
คนไม่ทานปลาร้าก็ทานได้ครับ
อืม
ดีจริงแต่ปลาร้ากลมกล่อมกลืนเนียน
อืม
จะออกรสแบบเปรี้ยวหวานเนาะ
มาก อันนี้กับหมูยอ
ยำหมูยอไข่แดง
อ่ะ หมูยอไข่แดงน้องป้าไม่ลูกมาเอาไข่แดงหน่อยไหมคนละครึ่งมาต้องกินให้มันกลมใช่ไหมคะ
ใช่ทานพร้อมกันได้เลยใช่มีเหมือนกัน
แล้วก็น้ำปลาร้าเหมือนกัน นี่ แล้วบอกก่อนนะ
อืม
รสชาติแต่ละจานกินดีนะคือปกติเนี่ยนี่น้ำยำทำไปแล้วใช่ไหม
ทำจานต่อจานเหมือนกัน
อืม
ใช่
เพราะว่ามันไม่ซ้ำกันเลยนะซ้ำกันไม่ใช่ว่า
อ๋อเพราะว่าตัวนี้เป็นปลาร้าอันนี้ไม่ปลาร้าครับ
มันไม่ซ้ำกันดีมาก
อืม อ๋อคนละแบบ
ใช่เพราะว่าโบราณจะไม่ได้ใส่ปลาร้าอยู่แล้ว
นู่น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 อันนู้นน่ากินมากพี่ก้อง
อันนี้
กุ้งแช่น้ำปลาครับเดี๋ยวเราลองจะ
กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
ใช่
นี่เป็นจานเด็ดเลยไหม
ค่อนข้างเด็ดเลย
อืม
เด็ดเหมือนคนทำแน่นอน
นี
นะ
อ่า
่ทางนู้น
น้องเจด้าน้องเจด้าเจียว
อันนี้หอมเจียวครับ ใช่
น่ากินมากอื้อหือ
แล้วหอมเทียมเนื้อกระเทียมเนี่ยกระเจียวดีมากนะต่อไปนี้เนี่ย
อันนี้ยำวุ้นเส้นครับจะคล้ายๆกับจานนี้แต่ว่าจะเปลี่ยนตัวเส้นเป็นวุ้นเส้นแทน
โอ้โหนี่
ใช่ลื้อๆจากข้างล่างจะได้มีน้ำติดขึ้นมาด้วยครับ
วุ้นเส้นมีการติดกันเลยไหมคะไม่ติดกันเลยนะคะหมูยอแล้วก็มีหมูสับชอบมากตรงที่มีหมูสับเนี่ยมันดูแบบเป็นวุ้นเส้นโบราณจริงๆอะชอบอะ
หมูยอ เผื่อใครอยากทานคนเดียวก็สั่งยำง่ายๆอย่างนี้ทานก็ได้ใช่
ทีเดียวเลย
อืมถ้าสั่งกลับบ้านนี่คือแบบมีแยกน้ำยำมีอะไรอย่างนี้ให้เนาะอืม
แยกให้ทุกครั้งอยู่แล้วครับใช่เราจะไม่ยำรวมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเซ็งใช่
อื ม
รสชาติกลมกล่อมกำลังดีสุดท้ายประมาณนี้ค่ะ
ยำแซลมอนครับ
เป็นแซลมอนสดๆเลยนะคะ
แซลมอนสดเหมือนกันเพิ่งมา
ของโปรดเลยพี่ก้อง
เมื่อเช้ามืดเหมือนกันครับ
โอ
แซลม้อน
รสมากเลยอ่ะร้านเปิดกี่โมงกี่โมงกันน้องเบน
ร้านเราเปิด 11โมงครึ่งถึง4ทุ่มครับ
อืม
แต่ว่าก็จะรับออเดอร์ช่วงประมาณ3ทุ่มครึ่งใช่
แต่ว่า บอกก่อนว่าถ้าเกิดจะมาเนี่ยง่ายๆเลยจอดรถตรงไหนคะน้องเบน
ซอยจันทร์43แยก3ครับใช่เข้าไปในซอยอยู่ประมาณ20เมตรครับอยู่ขวามือเป็นลานจอดใช่เดินจากลานจอดมา50เมตรครับ
ขวามือ บอกหน่อยเบอร์โทรศัพท์ติดต่อยังไงบ้าง
เบอร์โทรศัพท์ของร้านนะครับ0996285656ครับ Line @nice to meetyum ติดกันได้เลยครับ
และเปิดร้านไหนวันไหนถึงกี่โมง
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ 11โมงครึ่งถึง4ทุ่มครับผม
ปิดวันอาทิตย์
ใช่ปิดวันอาทิตย์ใช่
โปรโมชั่น
มาจากรายการรับส่วนลด 10% ครับเมื่อทานครบ300บาทขึ้นไปครับตลอดทั้งเดือนกุมภาเลย
รีบมากันเลยนะคะอร่อยมากๆเลยเรื่องเขาบอกกันนะคะว่าวันนี้นะคะบอกกันว่า happy มากๆเลยทั้งหมอฝ้ายพาไปไหว้พระที่วัดวิษณุขอพรเรื่องผัวนะคะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็มาเจอน้องเบมเพื่อกินอาหารแซ่บๆรอผู้ชายเหมือนกันนะคะที่ร้านไนท์ถึงวิจันต้องมาบอกนะคะว่าเทปนี้กล้องเรคคอร์ด
เทปนี้กล้อง
ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะ ตามก้องไป Journey วันนี้ก้องได้พาทุกคนมาสัมผัสพลังอันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดวิษณุเทวสถานที่รวมองค์เทพฮินดูครบทุกองค์เลยนะคะ และได้เคล็ดลับความรักจากหมอฝ้ายรัสริน The Magic Queen ด้วย คนไหนยังโสดยังไม่มีคู่วันวาเลนไทน์นี้อย่าลืมลองทำตามก้องดูนะคะ ถ้าไม่ทันวาเลนไทน์นี้หลังวาเลนไทน์ก็ยังดีนะคะ จะได้มีคนจับมือด้วยกันสักทีค่ะ ใครอยากตามก้องมา Journey ที่นี่มาได้เลยนะคะ ที่วัดวิษณุแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ร้าน Nice to Meet Yum ค่ะ ตามก้องมา Journey ออกเดินทางทุกวันเสาร์7โมงเช้าทาง ช่อง 3 เจอกันใหม่เทปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายค่ะ